สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง I kon E-Saan คนสุรินทร์คือเก่าเนาะ ก็สวัสดีครับ ทุกท่าน แล้วก็ขอบคุณท่านที่เข้ามากดติดตามช่องของผม เพิ่มเติมนะครับ ขอบคุณมาก ครับ ตอนนี้เราก็ได้ <coughs> คณะรัฐมนตรีชุดใหม่แล้วนะครับ จะดีไม่ดีก็ เป็นไปตาม เขาเรียกอะไรนะเป็นไปตามรัฐธรรมนูญนะครับรัฐธรรมนูญเขียนไว้แบบนี้ ถ้าไม่ดีก็ต้องแก้ไขกันไป ทีนี้ก็ เห็นพูดถึงเรื่องเร่งด่วนนะครับเรื่องการแก้ปัญหา พลังงานที่มีราคาสูงราคาแพง โดยส่วนตัวผมก็คิดว่า สำหรับน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับก็มีราคา ค่อนข้างสูงถ้าเทียบกับ <coughs> โทษครับ รายได้ต่อวันโดยทั่วไปของ คนไทยจำนวนมากที่มีรายได้ วันละสามร้อยบาทต่อวัน ที่จะต้องมา จ่าย คือต้องปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าทุกวันนี้ทุกคน เขา ก็ต้องใช้ ยานพาหนะ <coughs> ก็คือรถจักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์นะครับก็ต้องเติมน้ำมัน เติมน้ำมันลิตรละสี่สิบบาทลิตร ในกรุงเทพก็น่าจะถึงสี่สิบบาทแล้วมั้งแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด คือมอเตอร์ไซค์มันเติมได้แค่แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดขึ้นไปนะครับก็มีเก้าสิบเอ็ดกับแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าที่มอเตอร์ไซค์เติมได้ก็ ราคาเกือบสี่สิบบาทแล้วก็ถือว่าสูง ลิตรหนึ่งก็คิดเป็นเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคา ของค่าแรงขั้นต่ำนะครับ ประเทศเรามีบ่อน้ำมันนะครับมีบ่อน้ำมันมีโรงกลั่นน้ำมัน แต่เรามีภาษีน้ำมันในส่วนตัวผมคิดว่าภาษีภาษีที่มันรวมอยู่ในราคาน้ำมันค่อนข้างจะสูง ถ้าลดตรงนี้ได้ก็จะดีนะครับ ลดตรงนี้ได้มันก็จะช่วยให้ ค่าใช้จ่ายของประชาชนลดลง ก็ฝากไปถึง <coughs> รัฐบาล <coughs> โดยเฉพาะพรรคที่หาเสียงเรื่องนี้เอาไว้นะครับขอให้ทำให้สำเร็จนะครับ ก็ คลิปนี้ก็คงเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเรามาดูกันต่อไปว่าเขาจะทำได้อย่างที่เขาพูดไหม ถ้าทำไม่ได้ก็สมัยหน้าก็ คงจะ ไม่ได้เลือกกันมาหรือว่ามันติดขัดอะไรมันพูดอะไรไม่ได้ก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับขอบคุณครับที่เข้าตามรับชมสวัสดีครับ